ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง2 พฤษภาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลย ใบนี้ครับผม Ampol แนวทาง10หน่วยแบบ4ตัว90 9012 9012นะ เบ่งปัน4ตัว เบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว5 6 7 8สรุปแล้ว ผ่าน7นะท่านผู้ชม เดี๋ยวทันใหม่นี้90 9012 9012ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ Ampol 10หน่วยแบบ5ตัว6 7 1 2 3 6 7 1 2 3เบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้ว1 2 6 7 8สรุปแล้ว1,200 1,700นะ1,200 1,700ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนล่างท่านผู้ชมเด่นบนล่าง เบ่งปัน0 1 0และก็1แนวทางที่แล้ว0 1หลุดไป ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน0และก็1เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Sky หลักหน่วย Sky หลักหน่วย แบ่งปัน91 91 9กับ1 9กับ1นะ แนวทางที่แล้ว7กับ9ผ่าน7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน91ก็ขอบคุณมากครับนะแนวทางหลักหน่วย หลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม10หน่วย Ampol คู่ขี้คู่ขี้6 8 0 2 4 6 8 0 2 4แบ่งปัน5ตัวคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางสอนอล่าง10หน่วยล่าง7 8 9 0 1 7 8 9 0 1แนวทางที่แล้ว5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นะ แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วผ่าน อดีตที่แล้วผ่าน8ผ่าน5ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับ10ดับ10ล่างท่านผู้ชม ดับ10ล่างนะ แบ่งปันดับ1ตัวเดียวเนาะ แบ่งปันดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียวนะ ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Ampol 3สูตร หลักหน่วย สูตรที่1ที่2ที่3อดีตชนแล้วผ่าน3สูตรนะ แนวทางใหม่นี้ครับชูนไม่ครบ3สูตรชูนแค่2สูตรเองนะ ก็ชูน8นะชูน8ตัวเดียว ตัวต่างก็คือ91นะ แนวทางใหม่นี้ก็ชุนไม่ครบ3สูตรนะท่านผู้ชม91และก็7868ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักเอ้ย ใบนี้ครับโขนพี่พรเด่นล่างโขนพี่พรเด่นล่าง เบ่งปัน6969นะ69เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง69นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับล่าง เบ่งปันดับ3เบ่งปันดับ3แนวทางที่แล้ว ดับ8หลุดไปนะอดีตที่แล้วดับ ไม่ผ่านนะ อดีตที่แล้วดับไม่ผ่านนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แนวทางวิ่ง10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง7 9 8 0 1 7 9 8 0 1ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้หลักหน่วยบนนะหลักหน่วยบนแบบ หลักหน่วยบน แบบ2ตัวนะท่าน78นะอดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน7และก็8นะ แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง Rujilet วิ่ง10หน่วยล่าง69จับคู่64 65 66 67 68 94 95 96 97 98นะท่านผู้ชมกลับตัวด้วยเนาะ2ตัววิ่ง10หน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันวิ่ง2ตัว9กับ6นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน นะในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน9กับ6แบ่งปัน9แบ่งปัน6แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา Rujilet นากาเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับวันชัย10หน่วย9012 9012แบ่งปัน4ตัวนะท่านผู้ชม แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผม X min O วิ่งล่าง0ตัวเดียว0 3 0 6 0 7 0 9แบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่นะ ต่อไปครับผมปักหลักสิบล่าง369 369นะ ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณแนวทางที่เบ่งปันอย่างเร็วทันใจต่อไปครับประชาเบ่งปัน7ตัวเดียว ท่านประชาก็แบ่งปัน7ตัวเดียววิ่ง110หน่วยรอสอนอ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม